ยินดีต้อนรับสู่ FH Auto Review ช่องรีวิวรถยนต์ที่คุณไว้วางใจได้ ที่เรามุ่งมั่นนำเสนอข้อมูลเชิงลึกที่น่าเชื่อถือเกี่ยวกับรถยนต์สำหรับผู้ชมชาวไทยโดยเฉพาะ ที่นี่เราจะพาคุณไปเจาะลึกทุกรายละเอียดของรถยนต์รุ่นใหม่ ฟีเจอร์เด่นและเทคโนโลยีล้ำสมัยต่างๆ ในวงการยานยนต์สำหรับวันนี้เราจะพาคุณไปพบกับหนึ่งในรถกระบะที่ถูกจับตามองมากที่สุดในปีนี้ นั่นคือ Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบห้า รถรุ่นนี้ถือเป็นการพัฒนาอีกขั้นของตำนานรถกระบะจาก Toyota และเราจะพาคุณไปสำรวจทุกความน่าสนใจที่ทำให้รถรุ่นนี้โดดเด่น Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบห้า ได้รับการพัฒนาต่อยอดจากพื้นฐานของความแข็งแกร่งและความทนทานที่เป็นจุดขายของ Hilux มาอย่างยาวนาน Travo รุ่นใหม่นี้นำเสนอความทันสมัยที่ตอบโจทย์ทั้งด้านการใช้งานและภาพลักษณ์ โดยยังคงเอกลักษณ์ของความแกร่งและความเชื่อถือได้อย่างเต็มเปี่ยม ในด้านดีไซน์ภายนอก Hilux Travo สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมรูปลักษณ์ใหม่ที่ดุดันยิ่งขึ้น ด้านหน้าถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดมีกระจังหน้าขนาดใหญ่ไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบคมและฝากระโปรงหน้าที่ดูมีมิติช่วยเสริมให้ตัวรถดูทรงพลังและมีบุคลิกชัดเจน กันชนหน้าได้รับการปรับให้เข้ากับเส้นสายที่ทันสมัย พร้อมทั้งยังคงระยะความสูงจากพื้นอย่างเหมาะสมเพื่อรองรับการขับขี่แบบออฟโรด ด้านท้ายรถมีการปรับดีไซน์ไฟท้ายใหม่พร้อมประตูท้ายแบบใหม่ที่ทันสมัยมากขึ้น สีแดงของตัวรถยิ่งช่วยเพิ่มความโดดเด่นและให้ลุคที่สปอร์ตมากขึ้น โดยเฉพาะเมื่ออยู่ในสภาพแสงแบบโชว์รูม เครื่องยนต์ของรุ่นนี้ยังคงใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดสี่ ลิตร และ สองจุดแปด ลิตร ที่ได้รับการพิสูจน์แล้วในด้านสมรรถนะและความทนทานในการขับขี่ทั้งในเมืองและทางทุรกันดาร คาดว่าจะมีการปรับจูนให้เหมาะสมยิ่งขึ้น รวมถึงระบบช่วงล่างที่ได้รับการปรับปรุงเพื่อความนุ่มนวลมากขึ้น มีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์อัตโนมัติให้เลือกตามลักษณะการใช้งานของผู้ขับขี่ ภายในห้องโดยสารโตโยต้าได้ยกระดับความพรีเมียมมากยิ่งขึ้น โดยไม่ลดทอนความสามารถในการใช้งาน แผงหน้าปัดออกแบบให้ดูทันสมัยพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto วัสดุภายในมีความละเอียดมากขึ้น เช่นเบาะหนังเย็บด้ายสีแดงแผงหน้าปัดแบบ soft touch และตกแต่งด้วยวัสดุเมทัลลิกเพิ่มความรู้สึกหรูหราและทันสมัย มีช่อง ยู เอส บี หอลายจุดพื้นที่เก็บของที่หลากหลาย และช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง ซึ่งทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่าโตโยต้าใส่ใจต่อความสะดวกสบายของผู้โดยสารทุกตำแหน่ง ด้านความปลอดภัย Hilux Travo สองพันยี่สิบห้า คาดว่าจะมาพร้อม Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดประกอบด้วยระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันระบบเตือนออกนอกเลน และระบบเตือนจุดอับสายตาด้านหลัง ซึ่งช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้ทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสาร และยังเหมาะกับการใช้งานในครอบครัวอีกด้วย พื้นที่กระบะท้ายยังคงกว้างขวางและแข็งแรงตามแบบฉบับของ Hilux พร้อมพื้นกระบะบุวัสดุกันลื่นมีจุดยึดสัมภาระและดีไซน์ที่ใช้งานง่ายประตูท้ายออกแบบมาให้สะดวกในการเปิดปิด ช่วยให้การขนของเป็นเรื่องง่ายขึ้น เหมาะทั้งสำหรับใช้งานเชิงพาณิชย์และไลฟ์สไตล์ส่วนตัว โดยรวมแล้ว Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้เป็นแค่รุ่นปรับโฉมแต่เป็นการพัฒนาที่ครอบคลุมทั้งในด้านดีไซน์ เทคโนโลยีสมรรถนะและความสะดวกสบายถือเป็นรถกระบะที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานจริงและความคุ้มค่าสำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะที่ทั้งแข็งแกร่ง น่าเชื่อถือและทันสมัยรุ่นนี้คืออีกหนึ่งตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม FH Auto Review ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม หากคุณชื่นชอบเนื้อหานี้หรือเห็นว่ามีประโยชน์สำหรับการตัดสินใจเลือกซื้อรถของคุณ อย่าลืมกดติดตามช่อง FH Auto Review เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่เปรียบเทียบฟีเจอร์ต่างๆ และข่าวสารในวงการรถยนต์สำหรับผู้ชมชาวไทยโดยเฉพาะ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป